เช้านี้นะคะ ท่านรองปลัดของเราก็พร้อมเต็มที่นะคะ ในการไป
เอ่อ
เก็บ
หมากหวดขา
บักหวดขานะคะ หรือลูกหว้าใหญ่ของเรา
นะคะนี่เสบียงไอ้พร้อมไอ้สถไอ้อุปกรณ์พร้อม
ดู เอาไปเป็นตะกร้าเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเยอะไหม
เมื่อวานเจออยู่
ท่านไปดูไปดูเซอร์เวย์มาแล้วนะคะ ว่าเห็นเยอะมาก
จ้ะมี สุกแล้ว
ตอนนี้ก็เลยเตรียมบันไดปีนป่าย
บัก บักหวดขาสุกแล้วเว้าภาษาบ้านเฮาเลยก็ได้
อืม นี่ค่ะ ไปเก็บ
พร้อมแล้วอ่าเดี๋ยวจะถอยรถเธอกันยับรถออกไปเดี๋ยวจัง
บักหวดขานะคะ โอเค
เฮ็ดอันนั้น
เดี๋ยวคนจะถอยรถ
ถ่ายรูปแบบว่าหา
ออกไปนะคะ
คือจะไปหาป้าก่อน
อืม พร้อมมากๆเลยนะคะ
เอาถอยเด็กๆไปคุณแม่จะไป
อืม
ขึ้นบางวาแล้ว
ส่วน ท่านสามีท่านรองนะคะ ก็ขยันมากเลยนะคะดูกวาดใบไม้ตั้งแต่เช้าสะอาดสะอ้านนะคะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ดู ความสวยงาม
เนี่ยจะไปมันเคยไปยางออกกำลังกายนะ
ดูค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เบิ้งพ่อ อะไรซอยนั่นนี่
อืม
เอาไปอยู่นี่
ลูกท่านรองก็เยอะมากเลยนะคะเนาะ
ยางเซ่ซ้ายเซ่ซ้าย กำลังฟื้น
เอามาหรอบอ
เออหายไปสองมือสลบ
บอ
ฟื้นขึ้นมาพอใต้
นึกว่าแต่บออันนั้น
นี่เดี๋ยวยางเซ่หนาเซ่หลังขากับหาเข้าขา
ยังไม่ถึงคาดนะคะ เป็นยัง
เอาตีสินั่นเลยขาหาอีกเลย
อืม โอ้ย
แซ่น่ะเดี๋ยว
โอ้ยทำไมเธอไปอันนั้นบอก
เออไปเอา
ไปหาเขาบอกเขาตีโอ้ย
พ่อนี่เรียกไปหา
ลูกใจลูกจ๋า อืม โอเคดูลูกๆของท่านรองนะคะ เยอะมากแตกส่วนส่วน
ลูกๆก็จะจะไปเดินด้วย
อืม
จะจะไปขึ้นบกวาน้ำ
มันสิโอ้ลีโอไม่ได้เอาอาหารมาให้นะคะ วันนี้เนี่ย
เออผิดหวังมากเลย
เออโอ้ยจะแมนเบิ่ง
เพราะลูก
อืม
เคยได้กินนะลูกเนาะ
ดูค่ะ
นี่แหละสมาชิก
สมาชิกของท่านรอง
อาอาเล็กก็เอามาขึ้นนั่นนั่นสองโต๊ะ
บอก เอาที่สบายใจนะคะ ท่านรองก็หมาเขามาทิ้งไว้ ท่านรองก็รับเลี้ยงนะคะ เป็นบุตรบุญธรรมเต็มเลยนะคะ
เออบุตรบุญธรรมทั้ง
มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
ห้าห้ากับแปดเป็นสิบหก
บอกโอ้
อ๋อห้ากับหก สิบเอ็ด
ห้ากับหกสิบเอ็ดตัวนะคะเบิ้ง
ตายตายไปแล้ว
ไปกระเป๋ามามีอย่างนั่น
สาม ว่าเขาอยากเว่าน้ำ
โอ้บอ
เออ
อันนั้นจะอ้อนนะคะน้องอ่าโมโม่จะอ้อนมากเลยเพื่อจะว่าโดนรถเหยียบไปหลายรอบนะคะ
อันนี้ชื่อโมโม่ เป็นเป็นคนขี้อ้อนอืม
แต่ก็ยังรอดมา
<laughs> โดนวางยาก็รอด
อืม
สามรอบแล้ว
บางทีก็ว่าบุ
เออ
รักมากเลยนะคะ
เป็นคนรักสัตว์ค่ะ
ผุ่นเด็กๆผุ่น
ไป เด็กๆสิไปอยู่
แตกกันอยู่
ว้า ไปเลยมันจะถอยรถน้ำมันจะเบิดแล้ว
อืม โอ้ ไปไป มา
เบิ่งไงนะ
ภารกิจนะคะ
ขึ้นบกมาคาแล้วนะคะ
มาขึ้นบักหวดขาด้วยค่ะ
สุกแล้วจ้าต้นใหญ่เลย
โอเค เดี๋ยวตามไปดูนะคะ
โอเคนะคะ
ว่าจะเป็นจังไหน
ฝากทางหลังนั่นอ้อมอ้อม
ดูบรรยากาศนะคะเบิ่ง เพิ่นขน ตะกร้าไปสี่ใบนะคะ มันจะไปเก็บบักหวดขา นี่เลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นนะคะ ถึงแล้วนะคะ
ภารกิจพิชิตบักหวดขานะจ๊ะ ถึงแล้วจ้ารำเต็มเลยเต็มต้นเลยจ้า
ดูบรรยากาศ โอ้เบิ่งต้องฝุ่นนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ไปขอเจ้าของเขาก่อนสิว่าไม่เห็นหางอยู่แถวนี้
ใครผู้ใดเนอะของ
เอาการนั้น
น้าบ่าวบ่
เออบน
โอเคเดี๋ยวต้องไปเจรจาขอ
เจ้าของก่อน
ทำการ
ยังไม่ถึง
ขออนุญาตนะคะ คุณน้าเมืองรถเพิ่น
สวัสดีค่ะ คุณตา คุณตา
สวัสดีค่ะ
ทุกขั้นตอนนะ
นี่ไป
สวัสดีค่ะจะมาขอกินมะขวดคาเนี่ย สิขอกินมะขวดคาเนี่ย เอาเอาบันไดมาเลยเดี๋ยวสิขึ้นเจ็บเอา นั่นน่ะแต่
โอ้ยฝนเป็นหวดอยู่
โอ้ยมาต้องบันไดมั้งปีนขึ้นเลยมั้ง
ไปปีนเนี่ยมันสิหัก
เนาะ นี่มันห้อยขึ้นนักวีอยู่
อืม
คุณน่ะแต่เป็นหนวดหัวอยู่ทั้งเครื่อง
พูด
อายมากินมาหวดคาก็เลยสิขึ้น จ้า
ในมันก็ต้มกินได้เด้
มา เดี๋ยวเธอจะเอาอุปกรณ์มันอันนี้มันได้มาต้องเอา
นี่ค่ะ บกหวดค่ะ ดกมากเลยนะคะ
เพราะมันฉันฉันยังไปฝุ่นนะทางฝุ่นทางนี้มันทางเป็นทางขึ้น
อืม อันนี้คือเอ้ยไปเฮาง่วยยังนั่น เธอ เฮ้ย เฮาง่วเพิ่นเด้อถือแสด้วย โอ้มาดู คุณตาเก็บ บักทั่วอีหยังนี่ทั่วนั่งหมอ
ตัวนางเก็บมันทุกมันน่ะตาเอาในมัน
โอ้ เบิ้งเบิ้ง เมล็ดพันธุ์มันหมอ
เออ
อือหือดูค่ะเก็บเมล็ดพันธุ์เลยนะคะมันกินมาท่านหมอให้จังไหน
กินมาท่านดอกเก็บเอาที่เรา
เดี๋ยวเราเสียไปอันปลูกอยู่
เลยดิบน่ะ
วานเลยบ่
นะ
วานเอาเลยบ่ค่ะอืมโอ้ดูเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะนี่โอ้
เออวานเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปปลูก ให้เอาแต่หน่วยแห้งบ่
เออนี่สิเดี๋ยวจะสิมีใน
นี่
จากมันมีบ่มีทั่วปฏิคนน้ำคือว่านี่มันมีแน่ละ
อืม เนาะมันแห้งปานนี้ก็ยังก็สิได้ตัวจักในสองใน
ได้อยู่
อืมเดี๋ยวไปปลูกก่อน
มันหลายไปได้อยู่
นี่ค่ะเก็บเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ อืม
ตอนนั้นเก็บลงเวลาเก็บไปจากเสือ
แต่มัน มีนั่นมีนี่เนาะโอ้โห นู่นขนาดไม่รดน้ำนะคะนี่ ยังได้ขนาดนี้เลย ดูนะคะ
บ่ได้รดน้ำรดในยังเป็นไห้ซ้ำนี่
อืม เห็นไหมถ้าขยันกินนะคะบักทั่วนั่ง
โอ้ได้พ้นแล้วนะมันบ่ต้องงดน้ำ
อืม อืมท่านรองก็ได้ตะกร้ามาแล้วนะคะจะเตรียมปีนแล้วนะคะ
ฟ้าแต่แต่
อืมเราต้องไป
เธอกับมาเงินอันนี้ให้ฉันจ้ะล่ะ
ดูนะคะ ฮะ มาดูนะคะท่านรองปลัดระวังด้วยล่ะ
นี่ขึ้นมาก่อน เอาทาสวยนี่เด้อ ทาบ่งามไม่ถึงจะลงได้ เอาภาพนิ่งก่อน
ไลฟ์สดเลยไหม
ให้สิตัดต่อบ่
เออค่อยอ่านนั้นเนาะ
โอ้ยในหลอดเซ็กซี่เลยนี่พี่กายก็ขึ้นอยู่เลยเนาะ
แมนค่ะ พี่กายมีอันนี้นี่ระวังแน่เลยนะ
โอ้ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นไปแล้วนะคะ
มะพร้าวสวยใช่ไหม ให้เราเห็นหน้าเห็นตากันบ่อุ้ย หมดแดงหลายตัว
อือหือ มองเห็น
เห็นบ่
เออนี่ทางนี้ก็เห็นเออนั่น โอเค
เดี๋ยวจะพึ่ง มันต้องมีจังหนึ่งกิ่งประสบความสำเร็จแล้วจ้า
อืมค่ะ โยนลงมาเลยค่ะ
เตอ <laughs> เตอต้องเอาตะกร้าหับ เอาตะกร้าขึ้นมาให้ฉันก่อน ว่าให้หมูกินน้ำแหน่ที่กินด้นๆไปสิกินกูมือ เอาอุปกรณ์อุ้ยตัวนี้สิตัวสีเฮียอย่าพึ่งเอาตัวสีขาว ตัวนี้มันอันนี้หน่วยมันสิหล่น
มันสอด เอาอันนั้นตีหักไหมงา เห็นบ่
ไม่ใหม่เต็มแล้ว
เอาใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่สวยๆจะเอายังมีอีกเยอะเดี๋ยว
นี่ราคาเทคนิคนะคะ
เอาภาพสวยบ่ละเธอ
ถ่ายวิดีโอนะคะ
โอ้ก็ตัดตัดทางนี้ออกที่ว่าทางนี้มันก็ดุ ฉันถ่ายวิดีโอเห็นหน้าฉันบ่ล่ะ
นี่ค่ะ
มือน่ะแต่บ่ต้องนะ มันถือว่าบ่ต้องใส่
นี่นะคะ นู่นค่ะท่านประหลัดอยู่ตรงปลายไม้นะคะ
เห็นหน้าเห็นตาลงประหลัดบ่
ไม่เห็นค่ะต้องเอาใบไม้ออก
ขึ้นขึ้นต้นไม้นี่มือหนึ่งเลยเลยนี่สมัยเด็กหน่อย
อืม
เพราะว่าขึ้นม่อนให้ยายนะ แล้วก็ขึ้นบักขามให้ยายเอาไป
อืม มือหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็น
เอาไปหนึ่งบัก
พี่ใหญ่ของเพื่อนนะคะ ต้องโดนใช้งาน
บักขาม
ทั้งปีนป่ายทั้งไถนานะคะ เมื่อก่อนนี้คุณพ่อฝึกให้อย่างดี
อ่าเป็นเป็นทักษะพิเศษสมัยเด็กหน่อย
เด็กรุ่นนี้นี่ไม่รู้ว่าได้อย่างนี้หรือเปล่านะคะอันนี้ห้าสิบกว่านะคะ
เด็กหน่อยเดี๋ยวนี้เล่นแต่เกม
ก็ยังปีนป่ายได้สบาย
แข็งแรงอยู่
อืม
กล้ามเนื้อยืดหยุ่น
ไม่ธรรมดานะคะ รุ่นคนรุ่นเก่านี่แบบว่าแข็งแรงมากๆ ไม่ได้นั่งกับที่กับทาง
มีมีทักษะพิเศษในการเลี้ยงชีพ
อืม เราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ
ไถนาก็เป็น ขึ้นขึ้นม่อนให้แม่ใหญ่ก็ได้ขึ้นบักขามให้แม่ใหญ่หนึ่งก็ได้
อืม
ขึ้นบักพร้าวก็ได้
ลูกสาวคนแรกนะคะท่านรองก็ต้องมี
เพราะว่าบ่มีคนขึ้น <laughs> ไม่ต้องขึ้น
ท่านรองก็ต้องโดนใช้งานนะคะน้องๆนี่ยังเด็ก
แล้วก็มีทักษะพิเศษเยอะมาก
อืม ความสามารถเยอะมากนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
โอ้เดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะพึ่งเดี๋ยวฉันสิหา
อ๋อลูกว่า ดกเต็มแล้วนะคะ ได้มาแล้ว ลองได้แล้วนะคะ
ต้องจับเงินแน่นแน่นได้ขึ้นต้นไม้ มีทักษะการขึ้นต้นไม้นะจ๊ะ
มาเลยค่ะ ทักษะในการขึ้นต้องมือเหมือนตุ๊กแกเลยนะคะ มือเท้า
เท้าก็ต้องเกาะ
เออ
เกาะต้นไม้
ไม่ใช่ว่าจะขึ้นกันได้ง่ายๆนะคนนะคะ น้ำหนักตัวก็ต้องแบบว่าต้องทรงให้อยู่
เอาปวดแขนแห้งแล้ว
โอเค
แจกพี่น้อง
หยัดใบมัน อ่ะนะเบา
ว่า
กั้นหัว
ใบมันอยู่ตรงล่างเอาใส่
ระวังน้ำดิ โอเคนะคะ
คือหัวสมัยตะกี้นะนะบ่าว ก็คือหกว่ากินมันอยู่หวยก็
เย่ลงมาได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
เยี่ยมมากเลย
ดูผลงานนะจ๊ะ
อืม อือหือ
ลองแสงเห็นแสงวะ
อู้ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น
เดี๋ยวจะพึ่งให้แต่งตู้กันเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเด้อ
เอายก จะได้เห็น
อันคุณตาจับทั้งอันนี้มันติดจับทั้งหัวมันเออ นั่นแหละย้ำมาอีกย้ำมาอีกให้มันเรียนต้นมา วันนี้มาขอ
อืม
ขอบอกหวัดขาจากตาเนาะ
อืม เจ้าเจ้าของที่นะคะ
ให้
เจ้าที่
เจ้าของสวนแดนกัน
อืม นี่ค่ะ
ค่ะสุก
ได้มา
หวานหวานชิมแล้วหวานเนาะต้นนี้หวานแห้ง อ่าบันทึกวิดีโอหน่อย นะคะบอกหวัดขาอาหารไอผลไม้ตามฤดูกาลจ้า อานันผลไม้พื้นถิ่นนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มือสองมือกัน นกก็บ่เคยกินบ่ได้ธรรมดามันกินหมดแล้วนกนกก็ มันบ่เห็นดี
มันหลายต้นมันหลายต้นเนาะเห็นอยู่
มันมีเห็นหลายต้นละนกมันบ่เห็นน่ะ อันนี้แต่ต้นนี้นกมันกินหมดละ